กลุ่มที่ สี่ เรื่องแร่ธาตุในอาหาร มีสมาชิกทั้งหมด ห้า คน ประกอบไปด้วย หนึ่ง เด็กชายอนุวงศ์กิจอุดม สอง เด็กชายณัฐกรพุทธสา สาม เด็กหญิงกรวิสาคำมาลา สี่ เด็กชายจักริดดอนชิมโพ และดิฉันเด็กหญิงอินทุอรสารเมืองค่ะ แร่ธาตุในอาหารมีความจำเป็นต่อระบบในการทำงานของร่างกายทุกๆส่วนนะคะ เช่น การไหลเวียนของโลหิตนะคะ จะช่วยให้ระบบไหลเวียนของโลหิตเป็นปกติ แล้วก็มีภูมิคุ้มกันในเรื่องต่างๆนะคะ และจะช่วยให้ฟันและกระดูกแข็งแรง ความรู้ต่างๆนะคะ ที่ดิฉันได้นำเสนอมาคืออาจจะยังไม่ครบนะคะ เพื่อนๆก็สามารถมาศึกษาที่มุมแร่ธาตุในอาหารของเราได้นะคะ แล้วก็พวกเรามีกิจกรรมก็คือให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ มาตอบคำถามนะคะ คือตอบคำถามแร่ธาตุในอาหารนะคะ ส่วนของรางวัลของเราคือถ้าตอบครบทุกอย่างนะคะ จะได้เป็นปากกาไปนะคะ แต่ถ้าตอบไม่ครบจะได้เป็นลูกอมแทนนะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากจะตอบให้ถูกนะคะ ก็มาศึกษาอย่างละเอียดได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ พวกเรากลุ่มแร่ธาตุในอาหารก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ
เขามีโพแทสเซียมเนี่ยเขาย่างสามมันบ่เขามีสี่พันเอา
เขียนชื่อด้วยครับ
นางเขียนบอกเลย
แล้วก็
ระวังว่าเผ็ด
เราต้องไปไกลๆนะครับอย่ามาดู
เอา
ไปไกลๆเราจะบอกเองออก
มันถือกอยู่